เห็นอารมณ์เสียอะไรอยู่ลูกได้ยินเสียง
อ๋อ
ฮะ
เขาบ่นเรื่องโควิดกันนะ
บนเรื่องโควิด
จ้ะ
ทำไมเหรอลูก
มันเขาบอกเออบ้านนี้เขาบอกอาการมันเป็นยังไงโควิดอ่ะ
อ้าว
บอกอาการนี้มีไข้เหมือนไข้หวัดอะไรนี่แหละ เขาถามว่าเรื่องเออไข้โควิดเป็นยังไง
แล้วทีนี้
เขาไม่รู้เรื่อง
มีงานการอะไรทำกันบ้างตอนนี้
ตอนนี้แฟนหนูหนูเลี้ยงลูกอ่อนแฟนหนูก็ทำมั่งหยุดมั่งอย่างเงี้ยจ้ะ
ทำบ้างหยุดบ้างเพราะอะไรทำบ้างหยุดบ้าง
ก็ไม่มีงาน
ไม่มีงานแล้วทำงานอะไรแฟน
ก็อยู่ในโรงงานที่แรกอยู่ในโรงงานนะก็ทีนี้เขาเหมาไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อ
ให้ลูกน้องปล่อยลูกน้อง
อื
แล้วไปหาที่อื่นทำอย่างเงี้ยจ้ะก็ก็แก๊กแก๊กอย่างเงี้ยจ้ะ
ม อ๋อ และนานนี่ยังไหนที่ที่ตกงานหยุดงาน
ประมาณ เกือบเกือบสองเดือนได้แล้วจ้ะ
มี กี่เดือนแล้วเนี่ยลูก
อันนี้สองเดือนจ้ะ
อ่ะเอาให้ไปพันไปซื้อนมไป ไป ให้ซื้อนมเด็กไปลูกอย่าอารมณ์เสียนะเดี๋ยวลูกอารมณ์เสียด้วยเอาเก็บไว้
ขอบคุณค่ะ
เอออย่าอารมณ์เสีย โควิดโควิด ถ้าไม่มีโควิดเรามีใครอยู่ไหม
สวัสดีครับ
เอามานี่เลยมาขอเดี๋ยวข้าวสารมาให้กินลูกมา มาข้าวสารมาลูกมา
โอ้
หืม
เอาข้าวสารมาแจกครับ กัมพูชาครับ
กัมพูชาก็ไม่เป็นไรมา
ไม่เป็นไร กัมพูชาเรียก
กัมพูชาก็กินข้าวไม่เป็นไรลูกเอา
อืมเรากัมพูชา
បងអើយមីយងក
นั่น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 เจอแล้ว
យង ក
เนี่ย เอาลองส่งภาษาดู
ហ៎
ทำมัน
យង ក
លោកតាមក ចែកអង្គ
លោកតាមកចែកអង្គយងកអត់
โย่
យក
อยู่กันกี่คน
យកនំมันเนี่ย
บูนเนี่ย
អាយុสี่คนค่ะ
สี่คน
สี่คนแล้วทำอะไรกัน
ทำ
thôi chứ cật thư nghe
ทำงาน โรงงานคือ
อ๋อเอาไปเอาสี่คนนี้เอาไปเอาไปเอาไปสี่ลูกไป
thư ca rong
แถวนี้น่าจะทำงานเตาเพชรจะบดเพราะว่ามันเที่ยวเที่ยวโรงงานตรงนี้จะหลาย
ดี ดี อ่าดี นี่เราอยู่ติดเขากันลูกอ๋อนี่มีใครอยู่ไหมไปไปดูดิ
ผม น่าจะมีครับเดี๋ยวได้
ที่เดียวกันไหมหรือคนละที่กัน มีมีอยู่ เอาเอาเอาข้าวไปสองลูกพอเอาข้าวไป เอาข้าวไปสองลูกไป
ลุงแก่ๆมีลุงแก่ๆลุงลุงมีลุงแก่ๆอยู่
ฮะ อ่าแล้วเนี่ยมีใครอยู่ไหมบ้านนี้
เดี๋ยวมีลุงลุงแก่แก่
นี่ แล้วหมาทำท่ายังไงไหนดูดิ
หมาหมาหมาเยอะครับ
ฮะ
แต่หมาอะไรหมาเยอะ หมาดุด้วย
เอาข้าวมาให้กิน เอาข้าวมาให้กิน อยู่อยู่กี่คนน่ะ เอาลงมาหน่อยลงมาหน่อย อยู่อยู่กี่คนโยม อยู่กี่คนกันเนี่ยโยม
อะ
อยู่กัน อยู่
อยู่กันห้าหกคนครับผม
เออแล้วทำงานทำการอะไรกันบ้างตอนนี้มีไหม
ฮะ
มีงานทำอยู่ไหมตอนนี้
ก็มีเมียคนเดียวครับ
เมียคนเดียว
ครับผม ผมก็ไม่สบายผมก็รักษาตัวอยู่
อ๋อไม่สบาย เอาข้าวให้กินมาเอาข้าวไปนะ สี่ลูกไปไปสี่ลูกจะได้ช่วย อ่า
เออ
เอามารับข้าวไป
ครับผม หลวงพ่อมาจากไหนครับผม
มาจากวัดพุทธแสงธรรมเออวางไป อ้าว
เอามาไม่น้อย
เอาไป อ่าแค่นี้นะเดี๋ยวไปละ
ผม
ไป เออไป
ถ่ายเด็ก
ไปในวันนี้ เดี๋ยว ปลาเค็ม เอามาเดี๋ยวเหมาปลาเค็มหมดเออแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะมีกินไหมเนี่ยถ้าเหมาหมด อ้าวเหมา มีพริกแห้งด้วยคิดมาเลยเท่าไหร่ ขายได้วันยังไม่ถึงร้อยโยมดู เพราะอยู่ในชุมชนเล็กๆ แต่วันนี้ได้ได้เกินร้อยเนี่ย เอาปลา
จำ กำจัดโควิดด้วยน้ำมืออะไรเนี่ย
เก็บไว้สัก สองถุงก็ได้เอาไว้เผื่อคนอื่นมาเดี๋ยวเกิดไม่มีกับข้าวกินนะเอาไว้ให้เขาสักสองถุงสามถุงก็ได้ เดี๋ยวเหมาไม่หมดคนอื่นมาไม่ได้กิน เอาไว้สักสามถุง พริก พริกเอามาสัก เอามาสักสามถุง หัวหอมสามถุงกระเทียมสามถุง อ่า ช่วยอุดหนุนสินค้า สินค้า อ่า
ใหญ่มัน
ฮะ อ่าไม่เป็นไรเอามานี่อย่างละสามหัวหอมสามกระเทียมสามพริกสาม เออวันนี้อุดหนุนอย่างละสาม หลังคารั่วไหมเนี่ย
รั่วค่ะจะรั่ว
รั่วเหรอ
ค่ะ
นี่อยู่อยู่กี่คนเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
อยู่คนเดียว
ก็มีแม่อยู่
มีแม่อยู่ด้วย
ค่ะ
อ้าว นี่ก็คืออาชีพแค่นั่งขายของเนี่ยนะ แล้วก็เลี้ยงแม่
แม่
โอ้โหแม่อายุเท่าไหร่แล้วลูก
แปดสิบเอ็ดปี
แม่แปดสิบเอ็ดปีแล้ว เออเอามาเลยสี่ก็ได้เออเอามา เออเอามาเลยใส่ถุงอะไรเอาเบอร์ห้าก็ได้ไม่เป็นไรเอามา กลัวเดี๋ยวลูกค้ามาแล้วไม่มีของขาย เออ นี่ดีนะมีผักเอาไว้เป็นฉากกันแดด <laughs> เอาเข้า เดี๋ยวข้าวมาสี่ลูกมานี่ อันนี้เขาต้องเลี้ยงเลี้ยงแม่ด้วย
สองสองอันเหมือนกันอัน
เออ
นู้นนู้นนู้น อันนี้นี่อ่าอันนี้
อ่ารวมแล้วเป็นเท่าไหร่
กันอันนี้
อ่าคิดเป็นเงินเท่าไหร่ โอ้ปิดทางลูกอย่าไปปิดทางลูกอย่าไปปิดทาง
สามร้อยเจ็ดสิบ
อ่าทั้งหมดเท่าไหร่
ปลาปลายี่สิบห้า
อ่า
สามร้อยยี่สิบเจ็ด
สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะเอาละ เอาข้าวสารไปกินสี่ลูกนะเลี้ยงแม่ด้วย อืม เอาไม่เป็นไร สามร้อยยี่สิบเจ็ดเอาให้ไปสองพัน เพราะเขาต้องเลี้ยงแม่ด้วยเอาแม่แก่แล้วตัวเองได้วันละไม่ถึงร้อยเอาไป อ่า อ่า อุดหนุนด้วยให้เงิน เอาไว้อ่า
ครับท่านคุณ
อ่าไว้สองพันนะ
ท่านครับ
อ้าวนี่เดี๋ยวบ้านนี้ อ้าวเอาข้าวสารไปกิน อยู่กี่คน
สองนั่นนะ
สู่สองคน
จ้า
บุหรี่อย่าสูบปอดไม่ดีอายุมากเดี๋ยวและและทำงานอะไร
เดี๋ยวหยุดจับบุหรี่ก่อนได้ไหมครับ
เผาถ่านนะหลวงพ่อ
เผาถ่านเหรอ
จ้า
อืม แล้วยังไงได้ยังไงบ้างเผาถ่านเดือนเดือนเท่าไหร่เอาสรุปงี้ดีกว่าเผาถ่าน เอามานี่ลุกขึ้นมานี่
อ๋อใส่ใส่ถุงใส่ถุงฉี่อยู่ครับ
ลุกมา
อ๋อใส่ถุงสี่เดี๋ยวป่วยอยู
อ๋อนั่งนั่งอ่ยู่ครับนั่งนั่งเลยครับนั่งเลยครับ
อ๋อ
บอกยิ่งใจไม่ดีอยู่สูบบุหรี่
ถ่านเผายังไงเผาถ่านยังไง
เอาเผาเตาดาด
แล้ว เดือนเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่เผาถ่าน
ได้สองเตาเตาละพันกว่าบาท
เตาละพันกว่าบาทสองเตาก็สองพันกว่าบาท
ครับ
วันนี้เป็นอะไรเนี่ยมีถุงฉี่ด้วย
นี่เป็นไอ้ต่อม
ต่อม
ครับ
ต่อมอะไร
ต่อมไอ้ที่
เป็นนานยัง
ต่อมลูกมานานแล้ว
นานแล้วนานนานเท่าไหร่
หลายนั่นแหละครับเป็นปีๆมาแล้วอ่ะ
สิบปีแล้ว แล้วลูกๆล่ะ
ลูกๆไม่ได้มาอยู่นี่หรอก
อืมแล้วเขาส่งเงินให้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้นะเขาอยู่ครัวใครครัวมันเลยเขาแยกครัวไปแล้ว
ตัวใครตัวมัน อืมแล้วตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ถามตรงๆบอกตรงๆเลย ห้ามโกหกพระตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่
ก็ผมไปขายถ่านมามานีเนี่ยเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย
อ่า เอาเพิ่งไปขายถ่านมา
ครับ
ไม่เป็นไรมีมีมีเท่าไหร่
ได้ ขายมาได้หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาท อยู่กันสองคนนี่ดูแลกันนะ
ครับ
เอาข้าวสารไป ไหนข้าวสารมาเอาไป เอาไปให้ คนป่วยด้วยสี่ลูกไปสี่ลูก
อ๋อให้แล้วบ้านบ้านบ้านหลังเดียวกันครับ
ไหน
บ้านหลังเดียวก็ไม่ค้าเมื่อกี้นะครับ
ไหนไหน
ใช่ป่ะ
นี่เหรอ
หลังนี้ป่ะหลังนี้หลังนี้
คนละเรื่องกันเลย
เอามาอีกเอามา
นู่นบ้านเขาอยู่นู่นใช่ไหมคนละบ้านใช่ไหม เออ
โอ้นี่นี่
เอาข้าวไปครบไปยังสี่ลูกนะ
ไอ้สองลูกสองลูก
เออสี่ลูก เดี๋ยวไว้ให้ใช้ แล้วนี่นี่นี่บ้านใครอยู่
อันนี้มีคนอยู่
เอาให้ให้ ให้ให้ไปสองพันไป ไปให้สองพันสองตายายไปคนละพันไป เอาไปแบ่งกันนะคนละพันนะ
แบ่ง ครับ
เออ นี่ใครอยู่
ครับมาแจกข้าวสารครับปิดปิดห้องนี้ไปแล้วปิดห้องนี้
อ่าปิดปิดใช่ไหมปิดห้องนี้ ปิดห้องนี้ มีใครอยู่บ้างในห้องนี้ ใครอยู่ โยมเหรอ
ข้าวสารมาแจกครับ
นี่ใช่ไหมบ้านเดียวกัน อันนี้คือแม่
จ้ะ
อยู่กัน อยู่กันกี่คน
ข้าวอีกเอาจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
พุทธ
จิ๊ก
สองคน
แล้วข้าวมันเอา
ฮะ
สองคน
นี่ไปเก็บรถด้วย
สองคนแล้วเนี่ย
เอาข้าว
อ๋ออยู่คนละที่กัน
ตัวข้าวไม่พอหรอก
แล้วแล้วมีงานทำไหมยัง
ข้าวอีก
ทำ
มีงานทำ เดี๋ยวเอาแปลแปลซะหน่อยภาษาล่ามหน่อย
บ้านเธอกา
บ้านบ้าน
បានតែថ្ងៃនោះបានទៅភ្លៀង
อ๋อ ทำทำบ้างหยุดบ้างค่ะ
ทำบ้างหยุดบ้าง
ค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงต้องหยุด
ไงในไม่ชบ
អូភ្លៀងបាញ់បាយហើយតែ ភ្លៀង
วันวันมันฝนตก ฝนตกค่ะ
อ๋อฝนตก
อ๋อ
ถ้าฝนไม่ตกก็ทำทุกวันหรือเปล่า
จ้าบ่บ่อัดเพลียงเธอรังไงอะ
จ้า
อืม
บ่ฝนไม่ตกก็ทำค่ะ
ได้วันเท่าไหร่ถ้าทำ
บ้านง่ายมัน
ទាំងទាំងអូទាំង អីបានប្រាំហូបានបីរយ
ทำ
วัน ทำถึงโอ สามร้อยค่ะ
อ๋อสองคนเลย
จ้า
เอาเอาข้าวสารไปสองถุงไปให้ไปกินเอา เอาข้าวไปกินนะเอาไป
ข้างหลังนู้น
หลังเดี๋ยวเรา
แล้วแล้วข้าวอยู่ไหน
เรา
อ่า นี่ก็เหมือนกันเหรอ เป็นคนไทยหรือเปล่า
กัมพูชา
กัมพูชาอยู่กันสองผัวเมีย
สองคนเมีย
สองผัวเมีย ก็ทำงานเหมือนกัน
เหมือนกันครับ
แล้ววันนี้หยุดเพราะฝนตก
วันนี้ผมข้าวกะดึกครับ
อ๋ออากาศดึก เดี๋ยวเข้าไปกินนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอ รถรถรถจะเดินยังไงเนี่ยรถเรา เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ครับอยู่ไกลไหม
อืมอยู่ไกลต้องไปแบกเข้ามา นี่ทำไมอยู่ ขึ้นมาบนเนิน เนี่ยโยมดูสภาพนะ ปากท้องเป็นเรื่องใหญ่ สุขสบายนี้เป็นเรื่องรองลงมา
ไม่ได้เรายังไม่มายังไม่ได้มาดู
ได้ยังบ้านนี้
ยังเราขึ้นเราขึ้นลงมาชั้นสอง ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเอาโยมเอาข้าวสารไปกินนะลูกอ๋อมีมีรถด้วยนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทางออกไปไหนต่อไปนี้ได้ใช่ไหม ไปไป ฮะ ตีตี ตี ฮะ
ตัวนี้ผมวิ่งเข้ามา
แล้วแล้วมีไหมบ้านลำบากมีไหมเห็นไหม เออ
ข้าวมีพระข้างใน ข้าวกล่องน้อยๆเอาไปเอาแซมๆนั่นก็ได้นะข้าวกล่องข้าวกล่องถุงน้อยๆก็แซม
เดี๋ยวเอาหลักๆก่อน เนี่ยบ้านนี้ได้ยังกินเอามาสองลูกเข้ามา อยู่กันกี่คน
อยู่กันไอ้กับไอ้ลูกสาวจ้ะ
ลูกสาวทำอะไรตอนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลูก
ลูกสาวก็มีงานทำอยู่นะ
จ้ะไม่มีงานทำหรอกค่ะเขาเลี้ยงหลานค่ะ
ลูก ลูกสาว อ๋อแล้ว
เลี้ยงลูกชายคนโตค่ะ
แล้วทีนี้
ก็
เอาเงินมายังไงใช้จ่ายยังไง
โอ้ก็บางทีก็ลูกสาวก็เอามาให้มั่งบางทีก็ซักผ้าจ้างเขามั่งค่ะ
อืม อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบหกค่ะ
หกหก เอาเอาเงินให้ใช้พันหนึ่งเอาก็สารให้สองลูกตอนนี้เอาไปกินนะ
ขอบคุณมากนะคะ
อืม
เจริญเจริญค่ะ
เอาวางนี่แล้วลูกเอา เอาเอาเงินให้หนึ่งพันรับเงินด้วย
ข้าววางข้าววางก่อนนะข้าววางก่อน
รับหวังไหมเออ
อ่า
ขอบคุณมากนะคะ
มีหลานเนี่ยเด็กเอาเพิ่มอีกลูกหนึ่งเอาเอายี่ห้อเดียวกันไหมจะได้หุงง่ายหน่อย เอาใส่กันเออ
มองนี่กลางจัด
เอาไปอันนี้คนละยี่ห้อนะ
จ้า
เอา
เจริญเจริญนะคะ
เออไปเรียบร้อย ฮะ นี่ไง นี่ป้านั่งอยู่
หนังเล็กอยู่ที่
โยมทำอะไรเมื่อกี้เขาเป็นคนดีนะคนเมื่อกี้ สัมผัสความเย็นได้เมื่อกี้ คนมีความเย็นอยู่ในตัวเมื่อกี้ โยม
จ้า
ทำอะไร
ต้นมะม่วงจ้ะ
มะม่วงอยู่กี่คนเนี่ย
อยู่สองคนจ้ะ
โยม โยมอยู่กับใครสองคน
อยู่กับลูกจ้ะ
ลูกอายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่าแล้วค่ะ
ห้าสิบกว่าแล้วลูกได้ทำงานไหม
ไปทำค่ะ
อ๋อทำทำงานที่ที่ลำพูน
ลงปูน
ยังมีงานทำอยู่นะ
จ้ะ
อ๋อได้เอาข้าวสารมาให้กินเอาลูกไป เอาวางไว้นะเอา เออ เอาเอานะเอาละไปแล้วนะ
จ้ะ
ไป วัด พุทธแสงธรรม
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
มี มีใครอยู่ไหม
อ๋อมีครับมีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กน้อย
อ๋อ
น้อย
ลงมาหน่อยโยมเอาข้าวมาให้กินอยู่อยู่กันกี่คนเนี่ย
มา อยู่กันสี่คนค่ะ
สี่คนแล้ว มีใครทำงานกันบ้างไหม
ทำสองคนแต่หนูไม่สบายทำไม่ไหวจ้ะ
อ๋อ อ๋อทำสองคนเอาข้าวไป
ป่วยเป็นโรคหัวใจ
เออเอาไปเอาข้าวไปสองถุงลูก โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวลื่นแล้ว
ได้
อ่าไปนะไปแล้ว
อยู่ข้างในไหมฮะ
แล้วแล้วมีอีกไหมบ้านนี้
มีคนครับ อันนี้มีใครอยู่ครับ
ฮะ
เหมือนบ้านคนแหละแต่ไม่มีคน
อ๋อไปรับไก่ไป อ๋อระวังระวังกันวันนี้ลื่นกันลูก วันนี้ วันนี้ถนนลื่น
อาจารย์ครับร่วมทำบุญกับพระอาจารย์สองพันนะครับ
อ๋อสาธุ
พอดีผ่านมาเห็นพระอาจารย์ไลฟ์สดครับ
อ๋ออ๋ออ๋อสาธุสาธุ
ครับเลยร่วมทำบุญกับพระอาจารย์ครับ
รับรับ มีโยมมาทำบุญเฉพาะหน้าสองพัน
ครับ ผ่านมาพอดีครับ
สาธุ ดีดีดี นี่มาจอดนี่จอดนี่จอดนี่ เมื่อกี้โยมกำลังเก็บเก็บอะไรอยู่
เก็บของเก่าไปขายครับ
ของเก่าดับเครื่องหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะเอาเอาข้าวสารไปให้กิน เมื่อกี้มาเก็บของ
เก็บของเก็บเศษเหล็ก
อ๋อ อ๋อเก็บเศษเหล็กแล้วแล้วได้เยอะไหม
ครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งครับได้นิดเดียว
สรุปแล้วว่าอาทิตย์หนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่เก็บเก็บแล้วไปขาย
เออ ผมไม่ได้ทำงานครับนานที่มาเก็บที่
อืม ไม่
ไม่ได้เก็บทุกวันครับ
อ๋อ แล้วคิดว่าตอนนี้ อ๋อที่เดือนผ่านมาโยมได้รายรับเท่าไหร่เอาเอาตรงๆกัน ที่เก็บ
เจ็ดเจ็ดแปดร้อยครับ
ฮะ
เจ็ดแปดร้อยบาท
เจ็ดแปดร้อยแล้วอยู่กันกี่คน
ผมอยู่คนเดียว
อ๋อคน
อยู่กับพี่ชาย
พี่ชาย
ครับ
แล้วพี่ชายมีงานทำอยู่
พี่ชายเขาเผาถ่านอยู่ครับ
อ๋อ เจ็ดแปดร้อยเดือน เดี๋ยวให้ข้าวสารไปทานนะเอาไป เอาไปสี่ลูกเลยนะเออจะได้ทานเยอะๆจะได้ ข้าวสารไปสี่ลูก เอาเงินไว้ใช้พันหนึ่งด้วย เออ เอานี่พันหนึ่ง เออสาธุนะเอาละ ข้างในยังมีหมู่บ้านไหม เออ ไปแล้วนะ โยมเมื่อกี้เขามาถวาย เขาบอกพอดีไลฟ์สดเห็นเจ้าคุณผ่านมาทางนี้